สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ตอนนี้ลุงหนวดมาถึงไร่แล้วครับมาถึงตะกี้นี้ รีบมาเข้ามาเช็คดูมารีวิวให้ชมกันเลยครับว่าเป็นยังไงบ้างหลังจาก หายไป2อาทิตย์ครับ2อาทิตย์ ไป มาชมดูด้วยกันครับว่ามีอะไรบ้างดอกไม้ ผักสวนครัวครับผสมผสานกันไป ข้างกุหลาบ กำลังออกดอกก็มี หอมๆครับหอมๆต้นใหญ่ๆสูงๆใหญ่ๆใหญ่ๆดอกไม้นานาพันธุ์ ดูสีฟ้านี่ดิ ลำยาวเลย ดอกแอกแพนดัสครับแอกแพนดัส เพิ่งจะเริ่มออกดอกนะถูกลมถูกฝนเมื่อคืนนี้ ยังไม่ชื่นขึ้นมาเลยยัง หุบเข้าอยู่ครับ ก้านยาว ประมาณเม็ดได้มั้งเนี่ย เสียงได้ไม่มีกลิ่นหอม แอกแพนดัสพันธุ์ที่หาดูยากครับลุงเอามาปลูกถ้าพันธุ์ทั่วไป ก็มีอยู่แล้วครับก็ไม่แม่มาปลูกครับ นี่กุหลาบก็กำลังเริ่มออกดอกก็มีสวยสีสวยๆสดๆเลย ถูกฝนเมื่อคืนนี้โอ้โห สดชื่นเลยกลิ่นหอมด้วย พันธุ์นี้ กุหลาบยืนต้นครับ สีส้มรู้จักแต่ ชื่อพันธุ์นี้พันธุ์โจยครับโจย พันธุ์นี้ก็สวยแต่ไม่รู้จักชื่อพันธุ์ หอมๆ ไปมาดูดอก เดเลียกันดอกเดเลีย ดอกใหญ่ๆ ดอกนี้ สักเย็นนี้จะตัด ไปใส่หิ้งพระครับใส่ใจกันไปหิ้งพระ ลุงมาที่ไร่ก็ทุกครั้งก็ต้องตัดใส่ใจกันไว้หิ้งพระ ช่วงตอนเย็นครับ ไม่รู้ดอก pineapple lily ครับสับปะรดลิลลี่ เห็นไหม กลิ่นหอม กลิ่นหอมฟุ้งไปแล้วทั่วบริเวณเลย ดูดิ ถ้าเขาได้แดดดีนะแดดจ้าตลอดทั้งวันนะเนี่ย จะเป็นอย่างเงี้ย เหมาะตัดใส่ใจกันก็สวย ผึ้งก็ชอบกินเกสร นี่ เป็นพืชปลูกด้วยหัว ปลูกได้ง่าย กุหลาบ ปลูก อายุ30กว่าปีครับยังมีดอกให้ชมอยู่ พันนี้ หอมหอม ดอกรูพินก็มีดอกขึ้นมาเรื่อยๆครับสีชมพู เซลบี้ จัสโจอี้ครับเนี่ย ยืนต้นสูงๆครับ สวยๆเลย ทานตะวันก็ สวยงามครับ กำลังออกดอกเยอะแยะเลย จะตัดมาใส่ใจกัน ดอก เดเลียหรือว่าดอกลักเร่ใช่ไหมที่เมืองไทยเรียกดอกลักเร่เนาะดอกนี้ ผสมกับมะเขือ มะเขือลุงปลูกใส่กระถางไว้นะ ถ้าเดือนเมษาปุ๊บจะเอาเข้าไปในเรือนเพาะเรือนกระจกทันทีเลยเพราะว่าหน้าหนาวเข้ามาก็กลัวจะไม่เหลือ จะลองดูปีนี้ ดอกบานชื่น ดอกลูพินอยู่ข้างๆกัน บานชื่นสีเขียวอม ขาวเหลือง ข้างหลังก็เป็นมะเขือเทศบ้างโหระพาบ้างเอาสิ ผสมกันไป โหระพาเผ็ดๆนะฮะ ตัดกินกับก๋วยเตี๋ยว ข้างหลังเป็นมะเขือมะเขือก็ ออกลูกให้เห็นแล้ว ภูมิใจหน่อยหนึ่งเห็นไหมดูดิลูกมะเขือ ลูกใหญ่ๆแล้ว กำลังมาเก็บแล้วลูกมะเขือ เอามาใส่แกงป่าเย็นนี้ นี่ก็เป็นกระหล่ำ เลทัสครับเรียกของเลทัสนะ ของเลทัส บนนี้เป็นทานตะวัน ผสมผสานปีนี้ แต่ปีนี้ลุงไม่เอาฟักทองปลูกตรงนี้เอาไปปลูกที่อื่น ที่ในสวนนี้มัน เต็มหมดแล้ว นี่ ดูทานตะวันกันสีสวยๆ แก่แล้วก็มีนะครับ ต้นเดียวทานตะวันต้นเดียวนะออกดอกได้ เป็นสิบสิบดอกต้นนี้ นี่ สะใจดี ทั้งมะเขือทั้งผักสวนครัวครับ ทานตะวันต้นใหญ่ดอกใหญ่ ก็ต้องเอามือพยุงขึ้นเอา หนักดอก ไปข้างหลังก็เป็น ทานตะวันแบบเล็กๆรุ่นจิ๋วๆสวยงาม แต่ฝั่งตรงนี้ก็เป็นถั่ว <laughs> ฝักยาว ถั่วฝักยาวนี่ปลูกครั้งที่สองนะปีนี้ปีที่สองแล้วไม่ได้ผลสักที ถ้าปีนี้ไม่มีลูกให้กินก็คงไม่ปลูกอีกแล้ว ถั่วฝักยาวเป็นที่เขาชอบอากาศร้อนอบอ้าว เหมือนเมืองไทยครับที่นี่กำลังจะเป็นดอกสักหน่อยก็ เริ่มจะเป็นดอก หน้าหนาวก็เข้ามาแล้วคงไม่ทันนะ อีกเดือนกว่าๆจะทันไหม ถ้าไม่มีฝักไม่มีลูกให้กินก็ปีนี้คงเลิกปลูกครับ เลิกปลูก ไม่มีอะไรมากครับมีมะเขืออีกกำลังปลูกเล็กๆก็มี กระถางก็มี ไปโอเคนะครับผมก็รีวิวให้ชมกันเท่านี้ก่อนเนาะในสวนกุหลาบสวนผสมผสานกับผักสวนครัวทั้งดอกไม้นานาพันธุ์หลายอย่างครับ ตอนนี้ กำลังอยู่ที่ไร่นะครับ ไป สวยเจอกันคลิปหน้านะครับผมไปฝากกดติดตามกด ลุงเลยนะครับผมไปเชิญครับผม